สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตามปกคลิปเลยเราจะมาแต่งหน้าตามชาจีวอนในเรื่องของเรื่องอะไรอะ Flower of Evil นะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องอะ หนุ่ยเพื่อนแนะนำหนุ่ยมาว่าให้ไปดู Moon Lovers พอดูจบใช่ไหม Move on ไม่ได้ค่ะ ก็เลยไปตามแบบ ซีรีส์เรื่องที่อีจุนกีเขาเป็นพระเอกเนาะก็แบบ พอไปดูก็เลยไปดู Flower of Evil ต่อ จริงๆมัน on air ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ พอไปดูก็แบบอ้าว ไปติดใจ makeup นางเอกเฉยเลย <laughs> ตามไปดูผู้ชายแต่ว่าแบบชอบ makeup ของนางเอกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา แต่งหน้าตามชาจีวอนหรือว่ามุนแชวอนนะคะ ที่แบบ เขาเป็นนางเอกซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะขึ้น reference ให้ดูนะว่าแบบเขาแต่งหน้าประมาณไหนนะคะ โอเค วันนี้หนุ่ยลง skincare มาแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลง เขาเรียกว่าอะไร ครีมกันแดด แล้วก็ลงครีมกันแดด กันเลยนะคะ หนุ่ยใช้เป็นตัวนี้ Anessa นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวทาครีมกันแดดก่อน สีมันมืดมากเลยเนาะ คือแบบ เมื่อก่อนหน้านี้ยังแดดแรงอยู่เลยนะ พอเซ็ตกล้องเสร็จอะไรเสร็จ เอ้า ครึ้มเฉย ทาคอด้วยนะคะ โอเค อันดับแรก <coughs> โอ้ย เสียง อันดับแรกเราก็จะมาลงรองพื้นกันนะคะ ก็คือไม่เป็นรองพื้นหรอก วันนี้หน่อยจะใช้เป็น cushion แทนนะคะ เป็นตัวนี้ เป็น MAC Lightful C นะคะ หน่อยใช้เป็นสี Light Plus แล้วก็ลงไปเลยทั่วหน้านะคะ สี cushion ตัวนี้มันจะขาวกว่าผิวหน่อยนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าแบบ ถ้าเราใช้ไประหว่างวันอะไรเงี้ย มันก็จะ drop ลงนิดนึง แล้วมันก็จะพอดีกับสีผิวเรา อยู่ในกล้องมันดูแบบ ขาวมากเลยเนาะ แต่ความเป็นจริงมัน ขาวกว่าสีผิวหน่อยแค่แบบ นิดเดียวนะคะ ลงไปเลย cushion ตัวเนี้ย มันดีตรงที่มันช่วงนี้หน่อยใช้บ่อยนะมันแบบมันบางเบาอะ แล้วใช้ทีไรเพื่อนหน่อยก็ถามตลอดเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนี้ผิวดีอะไรเงี้ย เหมือนได้รับการบำรุงมาก่อนนอน แต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะ <laughs> แต่งหน้า ทาคอด้วย เดี๋ยวหน้ากับคอไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหมทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูงานผิว ผิวสวยมาก ในกล้องมันจะดูแบบ วอกๆหน่อยนะ แต่จริงๆข้างนอกมันไม่ได้แบบขาวขนาดนั้นนะคะ โอเคเสร็จแล้วต่อไปหนุ่ยจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์หนุ่ยใช้ Maybelline นะคะนี่ตัวนี้ เป็น Fit Me Concealer นะคะ หนุ่ยใช้สี20ค่ะสี sand แล้วก็จะ เดี๋ยวขอดูกระจก แต้มๆไปตรงใต้ตานะคะ ใช้ปิดรอยสิวด้วยนะหนุ่ยมีสิวที่เพิ่งขึ้นมาตรงเนี้ยเมื่อคืนอะเหมือนน้องรู้ว่าวันนี้เราจะถ่ายวิดีโอน้องก็เลยแบบ มาทักทาย เราก็แต้มไปตรงบริเวณที่เราแบบ อยากจะปกปิดนะคะ แล้วก็ใช้หน่อยจะใช้พับ cushion เหมือนเดิมนี่แหละ กดๆนะ ปกติหน่อยจะใช้วิธีกดๆเอานะหน่อยจะไม่ลากเพราะว่าแบบหน่อยเป็นคนผิวแห้งอะ ถ้าเราลาก มันจะอันนี้มันจะเป็นคราบอะ ก็เลยต้องแบบค่อยๆกดๆเอา เห็นไหมสิวหายไปยัง สิวหายไปแล้ว กดๆให้คอนซีลเลอร์มันเนียนไปกับผิวนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่คือที่มาของความผิวดีของหนุ่ยนะคะ แล้วเพื่อนก็ ถามกันตลอดว่าไปทำอะไรมาทำไมแบบผิวดีจังอะไรเงี้ย เราก็ดีใจ เพราะว่า cushion ตัวนี้นี่แหละ MAC Lightful C นะคะ อันนี้หนุ่ยเสียเงินซื้อเองนะคะทุกคน ไม่มีใครสปอนเซอร์นะ ใช้ดีก็เลยแบบบอกต่อนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ผิวมันอะ อาจจะไม่แน่ใจว่าจะชอบไหม เพราะว่า มันค่อนข้างจะชุ่มชื้นนิดนึงอะค่ะ อาจจะต้องเซตแป้ง เดี๋ยวต่อไปหนูจะเซตแป้งเนาะ ใช้เป็นของตัวนี้นะคะ Miuskin นี่หนูก็จะ เคาะๆแล้วก็หมุนๆในนี้เลยนะคะ จะไม่มาวอร์มบนมือ ทาไปเลยค่ะ ทาทั่วหน้าเลย ขอส่องกระจกหน่อยนะทุกคน เราจะเซตตรงที่แบบ ทำให้หน้าเรามันระหว่างวันเป็นพิเศษนะคะ เช่นตรง จมูกหน้าผากอะไรเงี้ย ดูดิ ขนาดเซตแป้งยังแบบ หน้ายังแบบฉ่ำอยู่เลยอะหน้ายังมีความแบบเป็นผิวอยู่เลยอะ ประทับใจมากนะคะ cushion ตัวนี้ โอเค ลงงานผิวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทาตากันก่อน เดี๋ยวหนุ่ยเช็คก่อนว่าแบบ เขาแต่งตายังไง เนี่ยนางเอกเขาจะแต่งเหมือนเขาทาสีตาแค่สีเดียวอะเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวหนุ่ยอินเสิร์ตภาพให้ดูดีกว่า เขาจะทาสีตาแค่แบบเหมือนเขาทาแค่สีเดียวอะเขาแต่งน้อยมาก แล้วเขาจะเน้นเป็นสีลิปแทนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราทาตากันเลย ทาตาก่อนเนาะค่อยเขียนคิ้ว palette ตาเนี่ยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Charlotte Tilbury นี่ ตัวนี้คือหนุ่ยใช้คุ้มมาก มันราคาแพงก็จริงอะแต่ว่าแบบดูดิ ดูสีดิ ใช้ได้แบบ ใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ตัว palette ตัวนี้ หนุ่ยจะใช้เป็นสี นี้นะคะ เป็นสีที่อยู่ในช่องเดท น้ำตาลนี้นะ ลงทั่วเปลือกตาเลย จะใช้คู่กับแปรงตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้เป็นแปรงของ Supermom นะคะ เอาไว้ใช้แบบเบลน เวลาจะเบนก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลับตาลงนิดนึงเนาะ แป้งตัวนี้หนุ่ยซื้อมาเป็นเซตนะคะ หนุ่ยจำไม่ได้ว่าชื่อเซตมันชื่อว่าอะไร เดี๋ยวใส่ลงใน description box ให้นะ ขนมันนุ่มมาก แต่ว่าเรื่องจิกสีก็อาจจะแบบ แล้วแต่ตัวว่าตัวไหนมันจิกสีดี ตัวนี้ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ นี่ หนุ่ยจะทาไปแบบทั่วเปลือกตาเลยนะ ปัดปัดลงข้างล่างนิดนึง ว่าเหมือนนางเอกเขาจะแบบ เขาจะใช้ อายแชโดว์แค่สีเดียวอะ เห็นไหม เริ่มมายัง นี่ แล้วก็จะเบนๆไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึง มันยังไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ แต่จริงๆนางเอกลุคนี้เขาก็แบบไม่ได้เน้น ตรงตาตรงแก้มอะไรอยู่แล้วนะ นี่คิดว่าเขาน่าจะเน้นสีปากมากกว่า ทุกคนเราคุยกันแบบหน้าซีดๆมาตั้งนานนะเดี๋ยวขอทาลิปบาล์มก่อนได้ไหม แป๊บหนึ่งนะ ลิปบาล์มหนุ่ยใช้ของตัวนี้นะคะ Bobbi Brown สีอะไรอะ สีแบร์ราสเบอร์รี่นะคะ นะคะทา ดูมีชีวิตขึ้นมาอย่าง ดูดิ ทาแล้วดูแบบ ดูนอนพอดูกินน้ำวันละ3ลิตร เอ้ย แต่ว่าหนุ่ยกินน้ำวันละ3ลิตรจริงๆนะ อาจจะบางวันอาจจะไม่ถึงอะ แต่ว่า เป็นคนชอบกินน้ำนะคะ กินน้ำเยอะก็จะ ฉี่บ่อย เหนื่อยกับการต้องวิ่งเข้าห้องน้ำของตัวเองมาก แต่ก็แบบก็ยังจะกินอยู่นั่นแหละ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะทุกคน เบนๆไปเลย ถ้าใช้ขนแปรงที่มันเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ย มันจะแบบ ไม่โฟกัสอีก <laughs> เนี่ยพุ่มๆแบบเนี้ย มันจะแบบ control ง่ายเนาะ มันก็จะทำให้เราดูแบบไม่ตั้งใจเกินไปด้วย แบบว่า โอ้ไม่ได้ตั้งใจให้สีมันเป็นแบบเป็นเส้นอยู่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ย โอ้ยแต่งหน้าดูแบบ ดูธรรมชาติจังเลยอะไรเงี้ยดูไม่ได้ตั้งใจ ดูดิ ถ้าเราคิดว่าแปรงมันจิกสีขึ้นมาเยอะไปแล้วก็เคาะออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะงานตาง่ายไหม แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ โอเคต่อไปเดี๋ยวต่อไปเรามาเขียนคิ้ว คิ้วหนูจะใช้ พาเลตคิ้วหนูอยู่ไหนอ่ะ เจอแล้ว ของเยอะนิดนึงนะคะทุกคน ยังไม่ได้เก็บโต๊ะเครื่องแป้ง หนุ่ยจะใช้2อันแต่ว่าอันเนี้ยหนุ่ยแค่จะเอามาแบบปัดทรงคิ้วเฉยๆมันเพราะ ใช้จนหมดแล้วอะยังไม่ได้ไปซื้อใหม่เลย อันนี้เป็นของ หนุ่ยชอบมากเลยนะทุกคนอันเนี้ยของบีย่า ไม่ใช่ไม่รู้ใช่บีเนี่ยมันเขียนอย่างเงี้ยบีย่า หนุ่ยชอบมากนะคะคือแบบ ขน ไม่ใช่ขน แปรงอ่ะมันนึกถึงขนแปรงไม่ใช่นะคะอันเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดินสอมันนุ่มมากนะคะแล้วมันก็แบบเขียนง่ายมันไม่บาดคิ้วเราอะไรเงี้ย อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็นุ่มไอ้แปรงปัดขนคิ้วอีกอันนึงหน่อยใช้เป็นของเป็นอันนี้นะคะ Browit Browit by Nongchat นะคะ เดี๋ยวอันแรกเราจะมาปัดขนคิ้วให้มันเป็นทรง เนี่ยใช้ตัวนี้ปัด ใช้ตัวบีย่านะคะปัดขนคิ้ว ดูดิคือหนุ่ยค่อนข้างจะมีทรงคิ้วอยู่แล้วนะคะ แล้วอันเนี้ยกันคิ้วเองสวยไหม มีคลิปสอนกันคิ้วด้วยนะ แต่ว่าต้องแบบเบามือมากๆนะคะทุกคนถ้าแบบกันคิ้วตามหนุ่ยอะไรเงี้ยเพราะว่ามีดมันคมมาก โอเคหนุ่ยจะใช้สีนี้ นางเอกสีผมค่อนข้างอ่อนเนาะเราก็เลยจะแบบ เนี่ยใช้ตัวนี้เป็นสีอ่อน ตัวนี้นะคะ วาดไปเลยตามโค้งคิ้วเรา จริงๆนางเอกเกาหลีอ่ะเขา ค่อนข้างจะคิ้วตรงเลยเนาะ แต่เราก็ทำเท่าที่เราทำได้แหละเนี่ยก็แบบจะพยายามเขียนให้มันตรงได้เหมือนเขา ไม่รู้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวลองดูกัน ดินสอเขียน เอ้ยไม่ใช่ดินสอ palette เขียนคิ้วอันนี้ก็ดีนะทุกคน แบบสีมันโอเคอะไม่เข้มไปไม่อ่อนไปสำหรับหนุ่ยนะ แล้วเขามีให้แบบ2สีด้วย ราคาก็ถูกด้วย เนี่ยเขียนไปเลยนะคะ มายังคิ้วมาแล้ว เดี๋ยวเขียนอีกข้างหนึ่ง ช่วงนี้เพื่อนๆดูซีรีส์เรื่องอะไรกันบ้างอะ แบบ ติดซีรีส์มาก ดูหลายเรื่องมากนะคะตอนนี้ จริงๆอยากให้แต่งหน้าตามนางเอกซีรีส์คนไหน หรือว่าแต่งลุคไหน request ได้นะคะ เดี๋ยวมาแต่งให้ดูกัน เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะใช้แปรงอันนี้เบนอีกรอบหนึ่ง เป็นไปเลยครับ ทุกคนถ้าใครคิ้วบางกว่าหน่อยอย่างเงี้ย ใช้อันนี้ได้นะ เขาเรียกว่าอะไร มาสคาร่าปัดคิ้วเหรอ หน่อยเพิ่งไปซื้อมายังไม่แกะเลย เนี่ย ของซื้อมาจากวัตสันนะคะ ของ Maybelline แต่ว่าวันนี้หน่อยจะไม่ใช้เนาะ เพราะว่าแบบแค่ใช้สีมันก็ อ่อนแล้วอะ เสร็จแล้ว ใกล้เคียงยัง ตากับคิ้วได้แล้วเนาะ เหลือแก้มกับปาก คิดว่าถ้าสีปากมาคือแบบใช่เลย <laughs> เพราะว่าปากเขาชัดนะทุกคน เดี๋ยวต่อไปหน่อยจะทาแก้มแล้วกัน คือแก้มเขาอะเห็นดูจากรูปก็คือแบบไม่ค่อยได้เห็นชัดเท่าไหร่ ก็เห็นเป็นแบบชมพูละเลื่อละเลื่ออย่างนี้นะ ชมพูบางๆ ชมพูบางๆเป็นไง แปรงหน่อยจะใช้ของตัวนี้นะคะ ของ Estee Lauder เห็นไหมอะ เนี่ย มันจะเป็นแปรง จริงๆมันแยกออกได้หลายส่วน ดูดิ มันแยกออกมาเป็นแบบที่ทาตาได้ด้วย เนี่ย สองด้าน อันเนี้ยหนุ่ยซื้อที่ ไม่ใช่สิ หนุ่ยจำไม่ได้อะว่าหนุ่ย อ๋อ หนุ่ยซื้อที่ Eve and Boy คือหนุ่ยซื้อรองพื้นตัวนี้ Estee Lauder นะคะ Double Wear เขาก็จะแถมแปรงตัวนี้มา 2 อัน เนี่ย สองอัน ทาตากับทาหน้านะคะ หนุ่ยชอบอันนี้มากเลย จริงๆชอบหมดนั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ย มันเป็นแปรงปัดแก้มที่แบบจิกสีได้ดีมาก สีแก้มนะคะ เพื่อความระเรื่องานผิวอะเนาะ หนุ่ยจะใช้เป็นตัวนี้ Hourglass 6 หลุมนะคะ อันนี้แฟนหนุ่ยซื้อให้ตอนวันเกิดปีที่แล้วที่ผ่านมา แล้วก็จะ ทึบๆ แล้วก็ปัด หนุ่ยไม่กล้าแตะเยอะนะ เพราะว่าแตะนิดเดียวมันก็ติดแล้วอะ ก็ค่อยๆแตะ ค่อยๆแทบๆไป เนี่ยก็จะทาแบบเฉียงเฉียงขึ้นนิดนึงนะทุกคน จากใต้ตาขึ้นมาตรงแบบ โหนกแก้มนะคะ นางเอกเขาไม่ได้แบบทาสีแก้มเยอะเนาะ เราก็แบบประมาณนี้ก็พอ ทุกคนเมื่อกี้กล้องหน่วยดับอะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเรามาต่อกันใกล้เสร็จแล้ว ปัดแก้มไปอีกนิดนึง ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ปัดแบบ แถวๆใต้ตาขึ้นมาตรงโหนกแก้มนะคะ วันนี้หน่อยว่าจะไม่ใช้ไฮไลท์นะ เพราะว่าแบบ แค่ตัวอันนี้เขาอะ แค่ตัว blush on เขามันก็มี shimmer อยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวจะ shading จมูกนิดนึง นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้แบบ เขาแต่งหน้าแบบธรรมชาติมากๆ ไม่ได้แบบเห็นอะไรชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ดูมีสันจมูกนิดนึง ประมาณนี้ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวจะไฮไลท์ด้วย เดี๋ยวไฮไลท์จมูกนะคะ มันจะใช้แปรงตัวนี้ ของ Supermom เหมือนกัน เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าซื้อมาเป็นเซต มายังนิดเดียว เสร็จแล้ว งานหน้างานผิวงานแก้มงานตา ตาเหลือดัดขนตาเนาะ ไม่ลืมดัดขนตาทุกคน เดี๋ยวมาดัดขนตากันเลย ขอส่องกระจกแป๊บ ที่ดัดขนตาหนุ่ยใช้ของ Beauty Buffet นะคะ นี่ ใช้มานานมาก ใช้มาแบบตั้งแต่สมัยเรียน แต่ไม่ใช่ว่าใช้อันนี้ตั้งแต่สมัยเรียนนะ ถ้าแบบยางมันสึกมันอะไรเงี้ย หนุ่ยก็ ซื้อใหม่ ก็คือหมดหลายอันแล้ว แต่ว่า โดยรวมแล้วก็คือใช้แค่ยี่ห้อนี้นะคะ ที่ยังพอปัดขนตาหนุ่ยได้ คือหนุ่ยเป็นคนที่ขนตายาวมาก แล้วแบบ รูปตามันก็ยาวอะ แล้วมันไม่ค่อยมี ที่ดัดขนตาตัวไหนที่มันเก็บขนตาเราได้หมดอะ น่าจะมีแค่ตัวนี้นี่แหละ ต่อไปจะมาปัดขนตากัน ปัดขนตาเนี่ยจะปัดเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หน้าเรามันดูแบบดุเกินไป ให้มันแบบ ละมุนละมุน เหมือนนางเอกซีรีส์เกาหลี หน้าทนุถนอมอะไรเงี้ย มองลงเวลาปัดขนตามองลงข้างล่างนะคะ เราจะได้เห็นแบบ อุ้ยตายรู้แม่ <laughs> เราจะได้เห็นแบบ ขนตาเราครบทุกเส้น นะ ปัดขนตาล่างด้วยนิดนึง นิดเดียวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบ มันจะเกินเบอร์ไป เนี่ย มาสคาร่าหนุ่ยใช้ของ CanMake นะคะ ปกติใช้ของ Maybelline แต่แบบ Maybelline มันหมดก็เลยไปซื้อมาใหม่ ก็โอเคนะตัวเนี้ย CanMake โตเกียวนะคะ เสร็จแล้วเรามาทาลิปกันเถอะ ต่อไปเราจะมาทาลิป จริงๆหยิบมาผิดเนาะหนูจะใช้ตัวนี้เบอร์216สีมันจะแจ่มๆหน่อยนะคะ มันจะเป็นสีที่แบบ เดี๋ยวปากมันดูวาวไปอะ <laughs> ของนางเอกมันไม่ได้วาวขนาดนั้น เดี๋ยวใช้ทิชชู่ซับออก เราจะมาทาลิปกันนะคะ สีลิปของนางเอกคือแจ่มมาก YSL Tattoo Couture นะคะ เบอร์206ทาเลย ทาเต็ม ทาเต็มขอบปากเลยนะคะ เพราะว่าแบบ นางเอกเรื่องนี้สีปาก ไม่เป็น ombre อะเป็นแบบ ทาไปเต็มๆเลยอะ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร ไหม ตัวนี้มันจะเป็นลิป matte เป็น velvet matte นะคะ เดี๋ยวทาไปสักพักมันก็จะ matte ขึ้น ตอนนี้มันยังแบบวาวๆอยู่ ทุกคนทาลิปอันเนี้ยต้องระวังมันเลอะฟันนะ หน่วยทาทีไรมันเลอะฟันหน่วยตลอดเลย เช็ดออกแล้ว เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาเซตเมคอัพเราด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็ดีนะทุกคนของ MAC Fix Plus นะคะ ฉีดไปเลย ต้องทิ้งระยะห่างนิดนึงนะ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้เป็นแบบสเปรย์อะ มันเป็นสเปรย์ค่อนข้างจะเข้มข้นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างลุคนางเอกชาจีวอน แต่ว่า เดี๋ยวเนยไปทำผมก่อนมาดู finish look กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปเลยค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้หน่อยก็ไปทำผมมาแล้วนะคะ เป็นยังไงพอได้ไหม คือทุกส่วนบนใบหน้าที่เหมือนสุดก็น่าจะเป็นสีผมนี่แหละ อย่างอื่นก็คือ ต้องไปพยายามกันเอาเองนะคะ โอเค วันนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ส่วนคลิปหน้าอยากให้หนุ่ยมาแต่งหน้าแนวไหนก็ request กันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะคะ ส่วนวันนี้เครื่องสำอางแล้วก็อุปกรณ์ที่หนุ่ยใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวหนุ่ยใส่ไว้ให้ใน description box นะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนุ่ยด้วยนะ บ๊ายบาย